ดนตรีอินเดียไม่ใช่แค่ดนตรีที่มีอายุมากกว่า 3,000 ปี แต่ก็ยังเป็นดนตรีที่สามารถเยียวยาจิตใจคนได้ในวันนี้ ไปรับชมกันเลย นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของดนตรีคลาสสิกอินเดียนะครับ ถ้าอยากจะรู้จักโลกของรากะมากขึ้น ติดตามช่องเซอร์ปัสได้เลยนะครับ
งานวิจัยจากประเทศอินเดียพบว่าการฟังรากะสามารถลดฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลได้จริง เช่น รากะดาร์บารี ช่วยให้จิตใจสงบและนอนหลับดีขึ้น ในการทดลอง 30 วันกับนักศึกษา 148 คน ขณะที่รากะแบรฟช่วยให้มีสมาธิและความตื่นตัวมากขึ้น ยังมีงานวิจัยกับผู้ป่วยในโรงพยาบาล พบว่าการฟังดนตรีอินเดียก่อนทำการส่องกล้องทางเดินอาหาร ช่วยลดความดันโลหิตและความวิตกกังวลได้อย่างชัดเจน นี่แหละครับคือเหตุผลที่ดนตรีอินเดียยังมีความสำคัญต่อโลกปัจจุบัน และยังถูกนำมาใช้ในชีวิตจริง ดังนั้นการฟังดนตรีอินเดียไม่ใช่แค่การฟังประวัติศาสตร์ แต่คือการสัมผัสพลังการเยียวยาที่พิสูจน์แล้ว นี่ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์จุดเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งเสียงดนตรี ถ้าคุณยังอยากจะเดินต่อ อย่าลืมกดติดตาม และมาพบกันใหม่ในซีรีส์หน้านะครับ